กินไข่ต้มแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวกินไข่ต้มแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวเพียงสามขั้นตอนนี้ค่ะกินไข่ต้มแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆเพียงแค่สามขั้นตอนค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะช่องของเรา B h r t h e a l t h b a s e กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักเคารพรักทุกท่านค่ะ วันนี้นำเสนอเรื่องกินไข่ต้มแบบนี้ทุกวันนะคะอายุจะยืนยาวค่ะง่ายๆเพียงแค่สามขั้นตอนดังนี้ค่ะอายุของท่านจะยืนยาวเรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะเพราะไข่เป็นเมนูยอดฮิตสำหรับคนไทยไม่ว่าจะนำมาทำต้มผัดทอดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายหลากหลายเมนูค่ะซึ่งไข่ต้มก็เป็นอย่างหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบนะคะ แต่หลายคนก็สงสัยว่าเอะทานไข่ต้มเข้าไปมากๆแล้วจะไม่ดีหรือเปล่าต้องทานเท่าไรอย่างไรถึงจะดีต่อสุขภาพค่ะดังนั้นคลิปวิดีโอนี้จึงแนะนำว่าวิธีการทานไข่ต้มอ,อย่างไรให้มีสุขภาพดีมีอายุยืนยาวค่ะเชิญทุกท่านลองนำไปทำกันดูนะคะง่ายๆเพียงแค่3ขั้นตอนเท่านั้นค่ะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างคะ่ะเรื่องนี้ดีมีประโยชน์ขอกราบทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะช่องของเรา Be บ h a r ร์ e l ท Base กราบขอบคุณมากคะ่ะวันนี้นำเสนอเรื่องกินไข่ต้มแบบนี้อายุจะยืนยาวคือข้อที่หนึ่งเน้นกินไข่ต้มสุกๆคะ่ะต้องบอกว่าไข่สามารถนำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนูมากมายคะ่ะ แต่อยากแนะนำให้รับประทานเป็นไข่ต้มดีที่สุดค่ะเพราะว่าเรารับประทานไข่ต้มร่างกายจะได้รับพลังงานที่น้อยไม่เยอะค่ะเพราะไข่ต้มหนึ่งฟองให้พลังงานทั้งหมดเท่ากับ75กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะแต่ถ้าเรานำไข่ทำเป็นไข่ดาว ไข่ดาวเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วร่างกายจะได้รับพลังงานเท่ากับคือ125กิโลแคลอรี่และถ้านำมาทำเป็นไข่เจียวไข่เจียวรับประทานเข้าไปร่างกายจะได้รับพลังงานทั้งหมดเท่ากับ250กิโลแคลอรี่เลยทีเดียวนะคะดังนั้นไข่หนึ่งฟองถ้านำมาประกอบอาหารที่แตกต่างกันพลังงานก็จะแตกต่างกันไปด้วยค่ะ ฉะนั้นถ้าเราทานแต่ไข่ดาวไข่เจียวหรือไข่เจียวไข่ดาวอยู่อย่างนี้นะคะร่างกายก็จะได้รับพลังงานสูงมากๆค่ะและเมื่อเราใช้ไม่หมดไม่ได้ออกกำลังกายพลังงานเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไตรกลีเซอไราย์อยู่ในร่างกายของเรากลายเป็นไขมันสะสมตามร่างกายของเราค่ะทำให้เราอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ กลายเป็นไขมันสะสมอยู่ในเส้นเลือดได้อีกด้วยนะคะดังนั้นขอแนะนำให้รับประทานเป็นไข่ต้มให้มากขึ้นคะ่ะเพราะว่าไข่ต้มมีพลังงานที่ต่ำและควรเป็นไข่ต้มแบบไข่สุกๆด้วยนะคะแต่การที่เราต้มไข่ไม่สุกหรือทานเป็นไข่ลวกหลายคนสงสัยและถามว่าทานเป็นไข่ลวกได้ไหมคะ่ะ จริงๆแล้วนะคะไม่อยากแนะนำให้กินไข่ลวกนะคะเพราะว่าถ้าไขาต่ต้มต้มลวกไม่สุกก็จะไม่สะอาดไม่ปลอดภัยค่ะคืออาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆได้จากไข่ลวกที่ไม่สุกค่ะฉะนั้นไข่ลวกที่รับประทานเข้าไปก็อาจจะทำให้มีอาการท้องเสียไม่ดีต่อลำไส้ของเราค่ะ ดังนั้นนะคะแนะนำว่าถ้าอยากมีสุขภาพที่ดีอายุยืนยาวต้องรับประทานเป็นไข,ข่ต้มสุกๆจะดีกว่าดีมากที่สุดค่ะต่อไปค่ะคือข้อที่2รับประทานไข่ในปริมาณที่เหมาะสมคือทานไข่ปริมาณที่พอเหมาะพอดีค่ะข้อนี้สำคัญมากค่ะหลายคนสงสัยกันเยอะมากๆเลยว่าในแต่ละวันควรรับประทานไข่กี่ฟอง หรือควรไม่ควรเกินกี่ฟองคือว่าอย่างนี้นะคะต้องย้อนไปก่อนตอนสมัยก่อนนะคะว่าสมัยก่อนจะมีคำแนะนำว่าการที่รับประทานไข่มากๆจนเกินไปค่ะอาจทำให้ไขมันในเลือดสูงสูงมากเกิดเป็นเส้นเลือดอุดตันได้ค่ะแต่ในปัจจุบันนี้ก็มีงานวิจัยออกมาเยอะแยะมากขึ้นแล้วค่ะว่าการที่เรารับประทานไข่เข้าไปเนี่ยนะคะ ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นเลือดอุดต,ตันค่ะดังนั้นนะคะเราจึงสามารถรับประทานไข่ได้แต่อย่างใดก็ตามก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทุกอย่างที่เรารับประทานมากๆเกินไปแบบนี้ก็ไม่ดีนะคะคือควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมพอเหมาะพอดีค่ะคือสำหรับผู้ที่ร่างกายแข็งแรงดีไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ให้รับประทานไข่วันละ2-3ฟองได้ค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะแต่ถ้าสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานโรคไขมันโคเลสเตอรอลในเลือดสูงไขมันในเลือดสูงก็ควรต้องจำกัดปริมาณรับประทานไข่ลดลงลดน้อยลงมาค่ะคืออาจเป็นรับประทานไข่วันละหนึ่งฟองหรือสัปดาห์ละ3าฟองถึงสฟองอย่างนี้ก็ได้ก็ดีค่ะต่อไปค่ะ คือข้อที่3เติมใส่เครื่องปรุงน้อยน้อยน้อย,อยที่สุดค่ะเติมเครื่องปรุงแต่น้อยน้อยค่ะข้อนี้สำคัญมากเพราะการรับประทานไข่ต้มส่วนใหญ่ไม่รับประทานกันเพียวเพียวเปล่าเปล่าค่ะคือจะมีการเติมใส่เครื่องปรุงกินกับไข่ได้แก่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงซอสน้ำปลาซอสพริกซอสมะเขือเทศอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ ต้องบอกว่าเครื่องปรุงเหล่านี้จะมีส่วนประกอบของเกลือโซเดียมที่สูงมากๆเหมือนกันค่ะถ้าเราจิ้มจิ้มกินมากๆเติมเข้าไปมากๆเยอะๆแล้วร่างกายก็จะได้รับเกลือเข้าสู่ร่างกายมากมายมหาศาลเลยนะคะจะส่งผลทำให้ความดันโลหิตสูงไตทำงานหนักได้ค่ะดังนั้นแนะนำว่าควรจิ้มเครื่องปรุงแต่น้อยๆตเติมน้อยๆไม่ใช่ไม่ให้เติมนะคะ ถ้าไม่เติมเครื่องปรุงเลยจะกลายเป็นว่ากินไข่ต้มแบบไม่อร่อยจะไม่มีความสุขค่ะฉะนั้นแนะนำว่าให้เติมเครื่องปรุงได้ค่ะให้เติมน้อยๆที่สุดอย่าเติมมากๆเกินไปจึงจะทําให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นได้นะคะทุกท่านค่ะสรุปนะคะเรื่องที่กล่าวมาวันนี้รับประทานไข่ต้มแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวมี3ขั้นตอนดังนี้คือสรุปดังนี้ค่ะ ข้อที่หรับประทานเป็นไข,ข่ต้มสุกสุกหลีกเลี่ยงไข่ลวกไข่ที่ไม่สุกจึงจะทำให้ร่างกายแข็งแรงดีมากกว่าค่ะข้อที่สรับประทานไข่ในปริมาณที่เหมาะสมรับประทานไข่แต่พอดีค่ะคือคนที่ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีไม่มีโรคประจาตัวต่างๆก็ให้รับประทานไข่วันละหนงสฟองต่อวันค่ะ แต่คนที่อายุมากแล้วแลมีไขมันในเลือดสูงหรือเป็นโรคเบาหวานนี้ก็รับประทานจำกัดปริมาณลดน้อยลงมาคือรับประทานไข่วันละหนึ่งฟองหรือสัปดาห์ละสฟองถึงสี่ฟองค่ะข้อที่สรับประทานไข่ต้มโดยการปรุงด้วยเครื่องปรุงให้น้อยๆยที่สุดค่ะจึงขอแนะนำทุกท่านค่ะผู้ที่ชื่นชอบรับประทานไข่ลองรับประทานแบบนี้ดูนะคะ รับรองว่าสุขภาพของท่านก็จะแข็งแรงและมีอายุยืนยาวค่ะนอกจากนี้เรารับประทานไข่แล้วอย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะก็จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะท้ายนี้ช่องของเรา B Heart Health Base กราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสุขก,กายสุขใจตลอดไปนานๆน,น,นะคะทุกท่านกราบสาธุกค,ค่ะท้ายนี้หากท่านใดร่วมกดไลค์กดแชร์เรื่องนี้เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานธรรมทานขอให้ท่านมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทินนะคะกราบสาทุค,ค่ะและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอใทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ